สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะนำทาง พื้นที่พักใจที่จะพาคุณสำรวจความรักและความสัมพันธ์ ด้วยแว่นตาแห่งสติและปัญญา ให้สติเป็นเพื่อนเดินทางของคุณในทุกๆวันนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุด และเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจของมนุษย์เราสั่นไหวได้มากที่สุด นั่นคือเรื่องของความรักและคู่ครองครับ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าบนโลกนี้มีประชากรตั้งหลายพันล้านคนทำไมเราถึงต้องมาเจอกับคนคนนี้ทำไมเราถึงต้องมารักคนคนนี้ บางคนเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเราสว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์ยามเช้า แต่บางคนเข้ามาแล้วเหมือนพายุโหมกระหน่ำทำให้เราเปียกปอน หนาวเหน็บ และสูญเสียความเป็นตัวเองไปจนหมดสิ้น เรามักจะเรียกสิ่งนี้ว่า พรหมลิขิตบ้าง เนื้อคู่บ้าง แต่ในทางธรรมะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญครับ แต่มันคือการจัดสรรของกรรม มีคำกล่าวว่า เราไม่ได้เจอกันเพราะโชคชะตา แต่เราเจอกันเพราะสัญญาที่เคยทำร่วมกันมา บางคนมาเพื่อเป็นของขวัญ แต่บางคนมาเป็นบทเรียน และที่น่ากลัวคือ บางคนมาในรูปแบบของเจ้าหนี้ที่จะมาทวงคืนทั้งต้นและดอก จนกว่าเราจะหมดตัวและหมดใจครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความสัมพันธ์กันครับ ว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆคุณตอนนี้ หรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้ แท้จริงแล้วเขาคือคู่แท้ที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเขาคือคู่เวรที่เข้ามาเพื่อล้างผลาญพลังชีวิตของคุณกันแน่ การแยกแยะสองสิ่งนี้ให้ออกไม่ใช่เรื่องของการจับผิดครับ แต่มันคือความจำเป็นในการเอาตัวรอดครับ เพราะถ้าเราดูไม่ออก เราอาจจะกำลังเลี้ยงงูพิษไว้ในห้องนอนโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่เราจะไปดูสัญญาณเตือนทั้ง 5 ข้อ เราต้องทำความเข้าใจกลไกของกรรมสัมพันธ์กันก่อนครับทำไมเราถึงรู้สึกคลิกกับใครบางคนตั้งแต่แรกเห็นทำไมคุยกับคนนี้แล้วรู้สึกคุ้นเคยจัง ทั้งที่เพิ่งเจอกัน ในทางจิตวิทยาอาจบอกว่าเป็นเรื่องของเคมีในสมอง หรือปมในวัยเด็กที่ดึงดูดกัน แต่ในทางธรรมะ มันคือแรงสั่นสะเทือนของกรรมที่เสมอกันครับ จิตของคนเราเหมือนแม่เหล็กครับ ถ้าเราเคยผูกพันกันมา ไม่ว่าด้วยความรักหรือด้วยความแค้น แรงเหวี่ยงของกรรมจะดึงเรามาเจอกันอีกจนได้ คู่แท้หรือคู่บารมี คือคนที่เคยทำบุญร่วมกันมา เคยเกื้อกูลกันมา พอเจอกันใจจะรู้สึกเย็น สบาย และปลอดภัย ส่วนคู่เวรหรือคู่กรรม คือคนที่เคยอาฆาตหมาดร้าย หรือเคยติดหนี้กรรมกันมา พอเจอกัน แรงดึงดูดจะรุนแรงมาก ร้อนแรง วูบวาบ เหมือนแมลงเม่าที่เห็นกองไฟ เราจะรู้สึกหลงไหลหัวปักหัวปำแบบไม่มีเหตุผล ดังนั้นอย่าเพิ่งตัดสินว่าใครคือคู่แท้เพียงเพราะความรู้สึกตื่นเต้นในช่วงโปรโมชั่นนะครับ เราต้องดูกันยาวๆ ด้วย 5 สัญญาณเตือนภัยทางจิตวิญญาณ ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณที่แม่นยำยิ่งกว่าหมอดูคนไหนๆครับ สัญญาณแรกเป็นสิ่งที่จับต้องได้ง่ายที่สุด แต่เรามักจะมองข้ามหรือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็น นั่นคืออุณหภูมิในใจของคุณครับ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาอยู่กับคนคนนี้ ใจของคุณเย็นหรือร้อน คู่บารมีหรือคนที่จะมาอุปถัมภ์เรา เวลาอยู่ใกล้เขาจะเหมือนสายน้ำ เราจะรู้สึกผ่อนคลาย เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องพยายาม แม้แต่นั่งเงียบๆด้วยกันก็ยังรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าเป็นคู่เวรที่เข้ามาเพื่อล้างผลาญ เวลาอยู่ใกล้หรือแค่คิดถึง ใจคุณจะมีความร้อนรน มันอาจจะมาในรูปแบบของความคิดถึงที่กระวนกระวาย ความหึงหวงที่รุนแรง หรือความหวาดระแวงตลอดเวลาว่าเขาจะไปไหน เขาจะทำอะไร คุณอาจจะมีความสุขมากเวลาที่เขาทำดีด้วย แต่มันเป็นความสุขที่เจือไปด้วยความกลัว กลัวว่าจะเสียเขาไป กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์แบบนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษครับ มันเหมือนเรานั่งรถไฟเหาะตีลังกา เดี๋ยวขึ้นสูงเสียดท้า เดี๋ยวตกลงเหว ตื่นเต้น เร้าใจ แต่น่าเวียนหัวและเหนื่อยล้าครับ ถ้าคุณต้องคอยเช็คโทรศัพท์ทุก 5 นาที ถ้าคุณต้องนอนร้องไห้มากกว่าหัวเราะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ นั่นไม่ใช่ความรักที่ยิ่งใหญ่หรอกครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนจากสัญชาตญาณว่า หนีไป คนนี้อันตราย ทำไมเราถึงแยกไม่ออกระหว่างความรักกับความหลง เพราะกิเลสตัวที่ชื่อว่าโมหะ หรือความหลง มันฉลาดมากครับ มันมักจะปลอมตัวมาในชุดของความท้าทาย เรามักจะเข้าใจผิดว่า ความรู้สึกใจเต้นแรง มือสั่น หน้าแดงเวลาเจอเขา คืออาการของรักแท้ แต่ความจริงแล้ว ในมุมมองของจิตบำบัด อาการเหล่านั้นคือปฏิกิริยาตอบสนองต่อความไม่ปลอดภัย ร่างกายกำลังหลั่งสารเครียดออกมา เพราะจิตใต้สำนึกรับรู้ถึงอันตราย ในขณะที่รักแท้ที่เกิดจากบุญกุศล จะมีความรู้สึกนิ่งและมั่นคง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากหยั่งลึก ถ้าคู่ของคุณทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองทุกวันว่า เขารักฉันไหม นั่นไม่ใช่คู่แท้ครับ เพราะคนที่เป็นคู่แท้จะไม่ปล่อยให้คุณต้องสงสัยในความสัมพันธ์เลย การแยกระหว่างคู่เวรกับคู่แท้จึงเริ่มที่การสำรวจความสงบในใจ ถ้ารักแล้วร้อน ถ้ารักแล้ววุ่นวาย ให้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่า นี่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงหนี้ในรูปแบบของคนรัก และวิธีการทวงของเขาก็มักจะมาในรูปแบบของสัญญาณข้อที่ 2 สัญญาณที่ 2 คือเรื่องของความสมดุลในการให้และรับ ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องเหมือนตาชั่งที่สมดุลครับ มีการผลัดกันเป็นผู้ให้และผลัดกันเป็นผู้รับ แต่สำหรับคู่เวรที่เข้ามาล้างผลาญตาชั่งจะเอียงกระเท่เร่ไปข้างเดียวเสมอ คุณจะพบว่าตัวเองเป็นฝ่ายให้อยู่ตลอดเวลา ให้เงิน ให้ความรัก ให้เวลา ให้อภัย และให้โอกาส ในขณะที่อีกฝ่ายเป็นผู้รับและเรียกร้องอย่างไม่รู้จักพอ เขาอาจจะมาในคราบของผู้ประสบภัย ชีวิตน่าสงสาร มีปัญหาการเงิน มีปัญหาครอบครัว เพื่อกระตุ้นต่องความสงสารของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นฮีโร่ที่ต้องช่วยเขา แต่สังเกตเถอะครับว่า ความช่วยเหลือของคุณไม่เคยทำให้เขาดีขึ้นจริง ๆ เขาจะกลับมาพร้อมปัญหาใหม่เสมอ เหมือนเทน้ำลงบนกองทราย หายวับไปทันที นี่คือกรรมลักษณะหนึ่งครับ เรียกว่าเราเคยติดหนี้เขามา ชาตินี้จิตเลยสั่งให้เราชดใช้ให้เขาอย่างยอมจำนน แม้เพื่อนจะเตือน พ่อแม่จะห้าม เราก็ไม่ฟัง เราจะหาเหตุผลมาเข้าข้างเขาเสมอว่า เขากำลังลำบากเราต้องช่วย ถ้าคบใครแล้ว เงินในบัญชีลดลงเรื่อยๆ หนี้สินเพิ่มพูน หรือสุขภาพร่างกายทรุดโทรมลงเพราะต้องทุ่มเทดูแลเขา นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า เขาเข้ามาเพื่อกัดกินครับ ไม่ใช่เพื่อสร้างอนาคตร่วมกัน คู่แท้ที่มาอุปถัมภ์ต่อให้ยังไม่รวย แต่เขาจะช่วยกันทำมาหากิน จะไม่เกาะกิน และจะไม่ทำให้เราลำบากใจเรื่องเงินทอง สัญญาณที่ 3 เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในทางพุทธศาสนา นั่นคือเรื่องของศีล พระพุทธองค์ตรัสว่า คู่ชีวิตที่จะอยู่กันยืดและมีความสุข ต้องมีศีลเสมอกัน หรือมีระดับจริยธรรมที่ใกล้เคียงกัน คู่เวรมักจะเข้ามาเพื่อฉุดเราให้ต่ำลงครับ จากเดิมเราเป็นคนใจเย็น เขาก็มายั่วให้เรากลายเป็นคนขี้โมโห จากเดิมเราเป็นคนซื่อสัตย์เขาก็มาชักชวนหรือบีบบังคับ ให้เราทำเรื่องทุจริต โกหก หรือทำผิดกฎหมาย หรืออย่างน้อยที่สุด เขาจะทำให้เราห่างเหินจากความดี ชวนไปกินเหล้า เมาไม้เที่ยวกลางคืน จนเราไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ ไม่มีเวลาสวดมนต์ไหว้พระ หรือทำหน้าที่การงานให้ดี ถ้าคบใครแล้ว คุณรู้สึกว่าตัวเองนิสัยเสียขึ้น คุณเริ่มทำในสิ่งที่คุณเคยรังเกียจ คุณเริ่มสูญเสียความภาคภูมิใจในตัวเอง นั่นแปลว่าคนคนนี้กำลังพาคุณลงเหวครับ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นลมใต้ปีกให้คุณบินสูงขึ้น แต่เข้ามาเป็นลูกตุ้มเหล็กถ่วงขาคุณไว้
คนรักที่ดีหรือกัลยาณมิตร จะต้องเป็นกระจกเงาที่สะท้อนด้านดีของเราออกมา และช่วยขัดเกลาด้านไม่ดีให้ลดน้อยลง เขาจะชวนเราไปทำบุญ ชวนเราเก็บเงิน ชวนเราพัฒนาตัวเอง ถ้าศีลไม่เสมอกัน ต่อให้รักกันแค่ไหน สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดครับ เพราะมุมมองต่อโลกและวิธีแก้ปัญหามันต่างกันเกินไป เหมือนคนหนึ่งพูดภาษาไทย อีกคนพูดภาษาต่างดาว คุยกันไม่รู้เรื่อง
สัญญาณที่ 4 คือ รูปแบบการทะเลาะ ทุกคู่ย่อมมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดาครับ ลิ้นกับฟันย่อมมีวันกัดกัน แต่ความแตกต่างอยู่ที่หลังการทะเลาะ คู่สร้างคู่สมเวลาทะเลาะกัน เขาจะใช้ปัญญาคุยกัน หาสาเหตุและปรับปรุงแก้ไข การทะเลาะแต่ละครั้งจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น และไม่กลับมาทะเลาะเรื่องเดิมซ้ำซากอีก แต่สำหรับคู่เวรคุณจะติดอยู่ในวงจรอุบาทครับ ทะเลาะเรื่องเดิมๆ ด้วยคำพูดรุนแรงแบบเดิมๆ ร้องไห้ฟูมฟาย เลิกกัน แล้วก็กลับมาดีกัน แล้วก็วนกลับไปทะเลาะเรื่องเดิมอีก เหมือนแผ่นเสียงตกร่อง ไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเรียนรู้ มีแต่ความบอบช้ำที่สะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในทางจิตวิทยาเรียกว่า cycle of abuse หรือวงจรของการทำร้ายกัน มันเกิดจากการที่ต่างฝ่ายต่างมีปมในใจที่แก้ไม่ตก และต่างฝ่ายก็ไปจี้จุดของกันและกัน ถ้ากรรมยังไม่หมด หรือเรายังไม่ตื่นรู้ เราก็จะวนเวียนอยู่ในนรกขุมเล็กๆ นี้ไปเรื่อยๆ โดยหลอกตัวเองว่านี่คือรสชาติของชีวิตคู่ แต่ความจริงแล้ว ชีวิตคู่ที่ดีไม่จำเป็นต้องดราม่าขนาดนั้นครับ ชีวิตคู่ที่ดีควรจะเรียบง่าย และเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้พักผ่อนจากการต่อสู้กับโลกภายนอก ไม่ใช่กลับบ้านมาแล้วต้องมาเปิดศึกต่อที่บ้าน สัญญาณสุดท้ายและเป็นสัญญาณที่เจ็บปวดลึกซึ้งที่สุด คือ การสูญเสียความเป็นตัวเอง คู่เวรที่เข้ามาครอบงำจิตใจ จะค่อยๆ กลืนกินตัวตนของคุณไปทีละน้อยโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณเริ่มไม่กล้าใส่เสื้อผ้าที่ชอบ เพราะกลัวเขาไม่พอใจ คุณเลิกคบเพื่อนสนิท เพราะเขาขี้หึง คุณทิ้งความฝัน ทิ้งงานอดิเรก เพื่อเอาเวลาทั้งหมดมาเอาใจเขา จนวันหนึ่งคุณส่องกระจกแล้วถามตัวเองว่า คนในกระจกนี้คือใคร แววตาที่เคยสดใสหายไปไหน รอยยิ้มที่เคยมั่นใจหายไปไหน เหลือเพียงคนคนหนึ่งที่หวาดกลัว ไม่มั่นใจ และต้องคอยรอรับคำสั่งจากอีกคน นี่คือสภาวะที่จิตวิญญาณถูกกดทับครับ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของเจ้ากรรมนายเวร เขาจะทำให้เราตัวเล็กลง เพื่อที่เขาจะควบคุมเราได้ง่ายขึ้น ถ้าความรักทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ นั่นไม่ใช่ความรักครับ นั่นคือการควบคุมหรือ manipulation
คู่แท้ที่มาอุปถัมภ์เขาจะรักในแบบที่คุณเป็น เขาจะภูมิใจในความสำเร็จของคุณ และเขาจะสนับสนุนให้คุณเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เขาจะเปรียบเหมือนปุ๋ยที่ทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ไม่ใช่กาฝากที่ดูดน้ำเลี้ยงจนต้นไม้ยืนต้นตาย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หากใครพบว่าคนข้างกายมีสัญญาณครบทั้ง 5 ข้อ อย่าเพิ่งตกใจกลัว หรือตีโพยตีพายโทษโชคชะตานะครับ การที่เรารู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการปลดหนี้ครับ ในทางธรรม เราไม่ได้เจอกันเพื่อเกลียดกัน แต่เราเจอกันเพื่อเรียนรู้ คนที่ร้ายกาจที่สุดในชีวิตเรา แท้จริงแล้วคือครูที่เข้มงวดที่สุด เขาสอนให้เรารู้จักความอดทน คือขันติ เขาสอนให้เรารู้จักการให้อภัย คืออภัยทาน และที่สำคัญ เขาสอนให้เราหันกลับมารักตัวเอง ถ้าไม่มีเขาเราอาจจะไม่เห็นกิเลสในใจตัวเอง เราอาจจะไม่รู้ว่าเรามีความยึดติดถือมั่นมากแค่ไหน ดังนั้นขั้นตอนแรกของการแก้ไข ไม่ใช่การวิ่งหนี หรือการผลักไสไล่ส่งด้วยความเกลียดชังนะครับ เพราะการทำแบบนั้นเท่ากับเป็นการสร้างเวรใหม่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวชาติหน้าก็ต้องมาเจอกันอีก วิธีที่ถูกต้องคือการยอมรับและเปลี่ยนมุมมอง มองเขาด้วยความเมตตาว่าเขาก็เป็นเหยื่อของกิเลสเหมือนกัน ที่เขาทำร้ายเรา เพราะเขาก็มีความทุกข์ในใจ เมื่อเราหยุดเกลียด วงจรของกรรมจะเริ่มสะดุด โซ่ตรวนที่ล่ามกันไว้จะเริ่มคลายออก เมื่อใจเราสงบลงแล้ว ไม่ได้เกลียด แต่ก็ไม่ได้หลงแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการถอยห่างอย่างมีสติครับ ถ้าประเมินแล้วว่าอยู่ต่อไปมีแต่จะพากันลงเหว การแยกทางไม่ใช่เรื่องบาปครับ แต่เป็นการรักษากาย รักษาใจ เพื่อไปทำหน้าที่อื่นที่ดีกว่า การตัดความสัมพันธ์กับคู่เวรต้องใช้ความเด็ดขาดทางใจที่เรียกว่าอุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง ไม่รับรู้อารมณ์ดราม่าที่เขาสาดใส่มา เขาจะขู่ เขาจะขอร้อง หรือเขาจะด่า ให้เรามองดูเหมือนดูละครฉากหนึ่ง บอกตัวเองว่า นี่กรรมของฉันกับเธอจบลงแล้ว ฉันขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง และขอคืนอิสรภาพให้แก่กัน ในทางปฏิบัติอาจต้องมีการเว้นระยะห่างทางกายภาพ บล็อกการติดต่อเพื่อไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่าน และหันมาโฟกัสที่การเติมพลังให้ตัวเอง กลับไปหาพ่อแม่ กลับไปหาเพื่อนที่ดี กลับไปทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อดึงคลื่นพลังงานของเราให้สูงขึ้น เมื่อพลังงานเราสูงขึ้น เราจะหลุดออกจากวงโคจรของเขาไปเองโดยธรรมชาติ เหมือนดาวเคราะห์ที่หลุดจากแรงดึงดูดของหลุมดำ หลังจากที่เราหลุดพ้นจากวงจรอุบาทแล้วคำถามคือทำอย่างไรเราถึงจะเจอคู่แท้หรือคู่บารมีคำตอบง่ายมากครับ ศีลเสมอกัน ถ้าคุณอยากได้คนดี คุณต้องทำตัวให้เป็นคนดีก่อน ถ้าคุณอยากได้คนใจเย็น คุณต้องฝึกใจตัวเองให้เย็นก่อน ถ้าคุณอยากได้คนซื่อสัตย์ คุณต้องมีความซื่อสัตย์เป็นนิสัย กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานตรงไปตรงมาเสมอ ผีเน่ากับโลงผุคู่กันฉันใด เทพบุตรกับนางฟ้าก็คู่กันฉันนั้น อย่ามัวแต่วิ่งตามหาความรัก แต่จงใช้เวลาในการสร้างบารมีให้กับตัวเอง หมั่นรักษาศีล หมั่นทำทาน และหมั่นเจริญภาวนา เมื่อแสงสว่างในตัวคุณเปล่งประกายออกมา คุณจะดึงดูดแมลงผึ้งที่ชอบดมดอมดอกไม้หอม แทนที่จะดึงดูดแมลงวันที่ชอบของเน่าเสีย และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อบุญกุศลจัดสรร คนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ จะเดินเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเรียกร้องเลยแม้แต่น้อย เราเดินทางมาถึงบทสรุปของความรักและกฎแห่งกรรมแล้วนะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเผชิญกับคู่เวรที่แสนเจ็บปวด หรือกำลังมีความสุขกับคู่แท้ที่แสนดี สิ่งหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนใจก็คือ ไม่มีใครจะเป็นคู่แท้ของเราได้ดีไปกว่าตัวเราเอง คนรักอาจจะอยู่กับเราแค่ช่วงเวลาหนึ่ง อาจจะจากเป็นหรือจากตาย แต่จิตดวงนี้จะอยู่กับเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ ดังนั้น อย่ารักใครจนลืมรักตัวเอง อย่าดูแลใครจนลืมดูแลใจตัวเอง จงใช้ความสัมพันธ์เป็นแบบฝึกหัดในการยกระดับจิตวิญญาณ ถ้าเจอคนดีให้ถือว่าเป็นกำไรชีวิต และดูแลกันให้ดีที่สุด ถ้าเจอคนร้ายให้ถือว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่มาสอนให้เราเข้มแข็ง สุดท้ายแล้ว ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการปรารถนาดีต่อกันด้วยปัญญา ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านหลุดพ้นจากบ่วงกรรมแห่งความทุกข์ และได้พบกับความรักที่เกื้อกูล อบอุ่น และนำพาชีวิตไปสู่ทางที่สว่างไสว ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังมาจนจบซีรีส์นี้นะครับ ให้สติเป็นเพื่อนเดินทาง และให้ธรรมะนำทางความรักของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ